ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอความร่วมมือทุกท่านไม่คุยกัน แล้วก็เก็บโทรศัพท์ปิดเสียงมือถือนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการกิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกิจกรรมตามรูปแบบสถานศึกษาวิถีพุทธ คือจัดให้มีการทำบุญพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ในภาคเช้า และภาคบ่ายจะมีการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ การสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อสายอาชีพ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขออนุญาตพาทุกท่านเข้าสู่พิธีการ ในพิธีเปิดงานปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสนี้ ขอเรียนนายธราเชษฐ์สุคน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย รับฟังคำกล่าวรายงานเป็นประธานพิธีเปิด และให้โอวาทกับนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเรียนเชิญค่ะ ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญนางพันศิรีชูนพรัตน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการธราเชษฐ์สุคน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ดิฉันนางพันศิรีชูนพรัตน์รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรม ค่ายคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีที่ได้ให้เกียรติมาเปิดงานในครั้งนี้ งานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ได้จัดให้มีกิจกรรมจริยธรรมนักเรียนนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการต้อนรับนักเรียนนักศึกษาใหม่ ที่ได้เข้ามาศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาใหม่ได้ทราบถึงกฎระเบียบ ข้อปฏิบัติ แนวทางการเรียนรู้ การดำเนินชีวิตในสถานศึกษา ตลอดจนการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และความมีระเบียบวินัย อันจะส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาได้เตรียมความพร้อมในการศึกษา ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและมีคุณภาพ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนนักศึกษาใหม่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน สี่ร้อยแปด คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน สามร้อยสี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น เจ็ด ร้อยห้าสิบห้า คน โดยมีคณะผู้บริหาร ครู อาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา ดูแลให้คำแนะนำและให้การต้อนรับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดกิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งให้โอวาทแก่นักเรียนนักศึกษา ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบเรียน คณะผู้บริหาร คุณครูบุคลากรแล้วก็ สวัสดีลูกๆทุกคนนะครับ พอพูดกับว่า ลูกๆทุกคนเนี่ยคือนั่นหมายความว่า ครูเนี่ยก็จะให้ความรักความเมตตา ต่อพวกเราทุกคนนะครับด้วยความเต็มใจแล้วก็ยินดีแล้วก็มีความสุขที่ได้ดูแลพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธี โครงการกิจกรรมปฐม ค่ายคุณธรรมนะพอค่ายคุณธรรมนี่ก็จะนึกถึงเหมือนสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลา สองถึงสาม วัน นะครับแต่ว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปเพราะว่ากิจกรรมของสถานศึกษาเนี่ยมีเยอะเยอะกว่าเมื่อก่อนนะครับเพราะนั้นกิจกรรมต่างๆก็จะกระจายลงไปในแต่ละห่วงเวลาในแต่ละสัปดาห์ซึ่งมีอยู่หลายครั้งนะครับทำให้การจัดค่ายคุณธรรมนี่ก็สามารถที่จะลดเวลาในพิธีการลงเนี่ยเหลือหนึ่งวันนะครับ กิจกรรมนี้สำคัญยังไงนะครับก็ให้พวกเราได้รู้ว่า เอ่อเข้ามาแล้วนี่ถือว่า ได้เป็นนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองได้ สมบูรณ์แบบอ่าก่อนหน้านี้บางครั้ง บางคนก็ ก็เอ๊ะเราเป็นนักเรียนแล้วยังเริ่มงงอยู่ใช่ไหมครับแต่ณวันนี้ไปเนี่ยแปลว่ามันเหมือนเป็นเป็นเหมือนได้รับ อ่าได้รับ อ่ากิจกรรมที่เป็นการต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ก็ว่าไปแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเทคนิคดอนเมืองมีสองโรงเรียนนะลูก ที่เราเข้ามาทุกวันทุกวันเนี่ยมีสองโรงเรียนนะ โรงเรียนแรกก็คือวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง จัดการเรียนการสอนระดับปวช ปวส สาขาวิชาช่างยนต์ช่างกลโรงงานช่างเชื่อมช่างซ่อมบำรุงช่างไฟฟ้า อิเล็กแมคคา อ่า อะไรเนี่ยก่อสร้างโยธาสถาปัตย์เฟอร์นิเจอร์บัญชี การตลาดเทคโนโลยีดิจิตอลเทคนิคคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ย ที่ว่าไปทั้งหมดเนี่ยชสปกติเนี่ย เขาเป็นโรงเรียนก็คือวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง อีกโรงเรียนหนึ่งก็ชื่อว่าสถาบันฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดินวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง สถาบันฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดินเนี่ยก็คือก็คืออยู่เนี่ยอยู่หน้าอาคารอย่างนี้ก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งดินวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองเนี่ยก็เปิดปวสอย่างเดียว แล้วก็เปิด หลักสูตรสากล นะครับมาตรฐาน อี เอส เอ ไอ เค โอ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แปลว่ามาตรฐานสากลอยู่ฝั่งนี้ มีนักศึกษา ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสองชั้นปีเนี่ย สิบเจ็ดคนก็คือปวสชั้นปีที่หนึ่งกับปวสชั้นปีที่สอง เขาเรียนหลักสูตรปวสกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ก็เรียนหลักสูตร หลักสูตรของ สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยตามมาตรฐานของ อี เอส เอ ก็คือสิบสามโมดูลเขาเรียนเป็นโมดูลโมดูลโมดูล นะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนั้นก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะสื่อสารไปยังเพจ Facebook ของวิไลนะครับแต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยมีเวลาจำกัดนะครับครูก็ต้อง ยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนเข้าสู่รั้ววิไลเทคนิคดอนเมืองแล้วก็สถาบันฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดินวิไลเทคนิคดอนเมืองไว้ไว้เป็นทางการเท่านี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าเวลาเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอื่นๆต่อเข้ามานะครับ เพื่อให้เป็นทางการก็กล่าวเปิดนะครับเมื่อกี้เนี่ยพิธีกรแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการบอกอ้าวเชิญกล่าวเปิดนะ ก็กล่าวเปิดก็จะบอกอ้าวบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ครับผมขอเปิดโครงการกิจกรรม ค่ายคุณธรรมกิจกรรมปฐมนิเทศของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้และขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสำเร็จการศึกษาทุกคนครับสวัสดีครับ